สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ เช้าเช้าวันจันทร์แบบนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอารายได้ของภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เข้าไปเช็คยอดนะฮะของคนที่ เข้าซื้อตั๋วเข้าไปชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์เนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบเหงาพอสมควรครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ได้มีหนังที่น่าสนใจน่าดึงดูดสักเท่าไหร่เข้าฉายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้ฝนมันตกเกือบทุกวันนะครับ ก็หลายคนก็อาจจะไม่อยากที่จะออกไปไหนเลือกที่จะดูหนังอยู่ที่บ้านมากกว่าผ่านสตรีมมิ่งต่างๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่โรงภาพยนตร์เนี่ยค่อนข้างเงียบเหงาเลยทีเดียวครับช่วงนี้ เอาละครับเรากลับเข้ามาสู่เรื่องราวของเราในคลิปนี้กันดีกว่า และสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 5 ตุลาคม 2020 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ประจำสัปดาห์ กับภาพยนตร์เรื่อง The Last Full Measure วีรบุรุษโลกไม่จำ ภาพยนตร์ที่สร้างมาจากเหตุการณ์จริงของหน่วยพลร่มสังกัดกองทัพอากาศสหรัฐที่ต้องไปปฏิบัติการในสงครามเวียดนาม โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในบ้านเราเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 20 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 3.4 ล้านเหรียญ ก็ทำเงินค่อนข้างน้อยนะครับ จริงๆ เรื่องนี้เนี่ยเข้าฉายในอเมริกาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราแล้วนะครับ ก็เจอโควิด เจออะไรเข้าไปก็รายได้ก็ประมาณนี้เลยครับ เหมือนกับหลายๆเรื่อง จริงๆ ตัวหนังก็ถือว่าใช้ได้ครับ ได้เซบาสเตียนสแตนคนที่เล่นเป็นบักกี้เพื่อนของกัปตันอเมริกานะครับ เป็นพระเอกของเรื่อง แล้วก็ยังมีซามูเอล เจแจ็กสันที่เล่นเป็นนิกฟิวรี่เนี่ยร่วมแสดงด้วยนะครับ ใครที่ว่างๆก็ลองไปชมดูครับเรื่องนี้นะฮะ เรามาต่อกันที่หนังแนววันสิ้นโลกกันบ้างครับกับ Greenland นาทีระทึกวันสิ้นโลก เรื่องราวของครอบครัวที่ต้องพลัดพรากจากกัน และพวกเขาจะต้องดิ้นรนเอาตัวรอด เมื่ออุกกาบาตลูกใหญ่ยักษ์กำลังจะพุ่งชนโลก Greenland เข้าฉายในบ้านเราเมื่อวันที่ 24 กันยายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 34 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 23.8 ล้านเหรียญ เป็นภาพยนตร์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับในช่วงนี้นะครับ หลายคนเนี่ยถึงกับเอ่ยปากบอกว่าลุ้นมากกว่าภาพยนตร์เรื่อง 2012 ซะอีกนะครับ แต่ว่ารายได้ก็ยังไม่คุ้มทุนอยู่ดีครับ มาต่อที่ภาพยนตร์แนว horror thriller กันบ้างกับ Antebellum หลอนย้อนโลก เรื่องราวของนักเขียนผิวสีที่จะต้องสะสางเรื่องราวปริศนาให้ได้ก่อนที่เหตุการณ์เลวร้ายจะเกิดขึ้น Antebellum เข้าฉายในบ้านเราเมื่อวันที่ 17 กันยายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 15 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 3.9 ล้านเหรียญ เป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องในปีนี้ที่ยังไม่สามารถทำรายได้คุ้มทุนครับ มาต่อกันที่ผลงานจากดิสนีย์กันบ้างกับมู่หลาน ภาพยนตร์ live action ที่ถูกดัดแปลงมาจากการ์ตูนแอนิเมชันในยุค 90 ซึ่งปัจจุบันทางดิสนีย์ก็ได้นำภาพยนตร์เรื่องนี้ไปฉายในสตรีมมิ่ง Disney Plus เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในบ้านเราเมื่อวันที่ 4 กันยายน ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 200 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 66.8 ล้านเหรียญ ดูเหมือนว่ารายได้ในโรงภาพยนตร์เนี่ยจะไม่ค่อยขยับแล้วนะครับสำหรับมู่หลาน ต้องไปลุ้นคืนทุนเอาจากทาง Disney Plus เอาแล้วล่ะครับ เรามาต่อกันที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Unhinged เฮียคลั่งดับเครื่องชน เรื่องราวของหญิงสาวที่ต้องเผชิญกับโทสะของชายคลั่งบนท้องถนน จนกลายเป็นเรื่องราวบานปลายสุดระทึก Unhinged เข้าฉายในบ้านเราเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 33 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 33 ล้านเหรียญเช่นเดียวกัน ถึงแม้รายได้กับทุนสร้างจะเท่ากันพอดี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเรื่องนี้คุ้มทุนแล้วนะครับ เพราะโดยปกติแล้วรายได้จากโรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งจะต้องถูกแบ่งให้กับโรงภาพยนตร์ ดังนั้นเรื่องนี้จะต้องทำเงินอย่างน้อย 66 ล้านเหรียญครับ ถึงจะคุ้มทุน เรื่องนี้ก็รายได้ไม่ค่อยขยับแล้วเช่นเดียวกันครับ กับ Train to Busan Peninsula ฝ่านรกซัมบี้คลั่ง หนังซัมบี้ภาคต่อจากเกาหลี ที่ดูเหมือนว่ารายได้จะไม่แรงเท่าภาคแรกนะครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในบ้านเราเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 16 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 35.9 ล้านเหรียญ ทำรายได้เพิ่มมาจากสัปดาห์ที่แล้วเพียงแค่แสนเหรียญเท่านั้นนะครับ แต่ก็ถึงแม้รายได้ในภาคนี้อาจจะไม่แรงเท่าภาคแรก แต่ก็ไม่เจ๊งนะครับ เรื่องนี้ถือว่าคุ้มทุนครับ ได้กำไรมานิดๆหน่อยๆก็ยังดีกว่าหนังเรื่องอื่นที่กอดคอกันเจ๊งนะครับช่วงนี้ เรามาต่อกันที่ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่กันบ้างกับ The New Mutants Mutant รุ่นใหม่ โปรเจกต์ตกค้างจาก 20th Century Fox ที่พยายามจะผสมผสานระหว่างภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่กับภาพยนตร์สยองขวัญเข้าด้วยกัน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในบ้านเราเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 67 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 41.9 ล้านเหรียญ ดูแล้วยังไงก็น่าจะไม่คุ้มทุนละครับ ลุ้นให้ขาดทุนน้อยที่สุดกันแล้วกันครับ แต่เรื่องนี้ยังคงมีลุ้นครับ นั่นก็คือ Tenet ภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟสุดล้ำ ผลงานการกำกับเรื่องล่าสุดของผู้กำกับคริสโตเฟอร์โนแลน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในบ้านเราเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น 200 ล้านเหรียญ ปัจจุบันภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้รวมทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 307.1 ล้านเหรียญก็ดูจากทุนสร้างที่ 200 ล้านเหรียญแล้วนะครับ Tenet ต้องทำเงินอย่างน้อย 400 ล้านเหรียญครับถึงจะคุ้มทุน ซึ่งตอนนี้ก็เข้าสู่หลัก 300 ล้านเหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในเส้นทางครับ ยังพอได้ลุ้น เท่านั้นยังไม่พอครับในส่วนของอันดับรายได้หนังทำเงินในปี 2020 เนี่ยในสัปดาห์ที่แล้ว Tenet แซงภาพยนตร์เรื่องดูลิตเติ้ลขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 4 ได้นะครับและในสัปดาห์นี้ครับยังแรงไม่เลิกครับสามารถแซงภาพยนตร์เรื่อง Sonic the Hedgehog ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 3 ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเท่ากับว่าตอนนี้อันดับหนังทำเงินปี 2020 เนี่ย Tenet เป็นรองแค่ 2 เรื่องเท่านั้นนะครับนั่นก็คือ Bad Boy for Life และก็ภาพยนตร์เรื่อง The 800 ของทางจีนเขานะครับก็น่าสนใจครับถ้าเกิดว่ายังทำรายได้แรงไม่หยุดแบบนี้นะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นขึ้นไปเป็นหนังทำเงินสูงสุดในปี 2020 ได้เลยครับสำหรับ Tenet ปิดท้ายกับรายได้ของภาพยนตร์ไทยครับกับหมาเตอร์เกมเมอร์เกมเมอร์เกมแม่ภาพยนตร์ไทยที่หยิบยกเอาเรื่องราวของความสัมพันธ์ในครอบครัวมาผสมผสานกับการแข่งขัน e-สปอร์ตโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ 10 กันยายนปัจจุบันทำรายได้รวมทั่วประเทศไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ 13 ล้านบาทครับเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องเดียวที่ยังคงฉายอยู่ในโรงช่วงนี้นะครับและก็ดูเหมือนว่ารายได้ไม่ค่อยจะขยับแล้วด้วยนะฮะดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ชมนะครับฝากไปให้กำลังใจหนังไทยกันนิดนึงแล้วกันนะครับอย่างน้อยเรื่องนี้ก็กล้าที่จะนำเสนออะไรที่แตกต่างนะครับก็ยังไงก็ช่วยกันสนับสนุนหนังไทยบ้านเราด้วยแล้วกันครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 5 ตุลาคม 2020 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับช่อง Film20 ของเราก็จะมีการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์แบบนี้ทุกๆสัปดาห์ยังไงอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Film20 ของเราเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป ในช่วงนี้บ้านเราค่อนข้างฝนตกทุกวันนะครับยังไงพี่ๆน้องๆทุกท่านก็รักษาสุขภาพกันด้วยละกันเดี๋ยวจะไม่สบายกันเอานะครับโอเคครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง Film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง